สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 6 เมษายนนะครับ หลังจากที่ฝายเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ ที่น้องโกโก้กับน้องไมโลนะครับ อาศัยอยู่นะครับ ก็ได้แห้งขอดไปหลายวันนะครับ เนื่องจากเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ จนวันนี้นะครับ ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นมานะครับ เนื่องจาก 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ รวมถึงวันนี้นะครับ จนตอนนี้นะครับ ระดับน้ำก็สูงขึ้นมาชัดเจนนะครับ ก็ส่งผลดีต่อน้องโกโก้และก็น้องไมโลนะครับ จะได้มีแหล่งน้ำรวมถึงไว้หาอาหารด้วยนะครับ น้องจะได้ไม่ต้องออกไปหากินค่อนข้างไกลนะครับ ครับทุกๆคนสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีข่าวดีมาบอกให้ทุกๆคนทราบนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องโกโก้และก็น้องไมโลอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับน้องโกโก้ได้คลอดลูกมาแล้วนะครับ ที่สังเกตดูก็มีประมาณ 2-3 ตัวนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้เกินได้นะครับ เพราะว่าน้องไมโลนะครับ ซึ่งเป็นนากตัวผู้ที่ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับมนุษย์เท่าไหร่นักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้เกินนะครับ น้องก็จะคาบลูกหนีนะครับ และตอนนี้นะครับน้องไมโลก็ปิดบริเวณปากหลุมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้าใกล้นะครับ ซึ่งน้องโกโก้นะครับก็คลอดอยู่ด้านบนนะครับ ก็เดินขึ้นไปอีกประมาณ 200 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ว่าน้องโกโก้นะครับ ไม่ได้คลอดลูกไกลมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นำอาหารมาวางไว้ให้ตามปกตินะครับ ส่วนน้องก็จะคลอดลูกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดักปลาของชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ ใต้ตรงนี้นะครับ น้องคลอดลูกนะครับ นะครับรังของน้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้องโกโก้นะครับ แล้วก็ตัวนู้นเป็นน้องไมโลนะครับ โกโก้ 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 ตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับ ก็ได้ยินเสียงของ ลูกน้องโกโก้นะครับ ออกมาเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าเสียงค่อนข้างเบามากนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินอยู่นะครับทุกๆคน กล้องก็ส่องไปได้แค่นั้นจริงๆนะครับทุกๆคน ก็